Welcome to Channel Auto Car Vista วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถกระบะรุ่นใหม่ล่าสุด Isuzu D-MAX สองพันยี่สิบหก ที่หลายคนตั้งตารอคอยกันอย่างยาวนานรถรุ่นนี้ถือเป็นการปรับโฉมครั้งสำคัญที่ผสมผสานทั้งดีไซน์ใหม่ เทคโนโลยีล้ำสมัย สมรรถนะที่ยอดเยี่ยม และความคุ้มค่าที่ตอบโจทย์ผู้ใช้งานทั้งในชีวิตประจำวันและในเชิงพาณิชย์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่ชื่นชอบความแข็งแกร่งความทนทาน และการประหยัดเชื้อเพลิงที่เป็นจุดเด่นของแบรนด์ Isuzu มาโดยตลอด เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอก Isuzu D-MAX สองพันยี่สิบหก ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดเพื่อให้มีความทันสมัย และแข็งแกร่งยิ่งขึ้นกระจังหน้าโฉมใหม่ขนาดใหญ่ ที่สะท้อนความดุดันพร้อมเส้นสายคมชัดตลอดตัวทางไฟหน้าเลดโปรเจคเตอร์พร้อมไฟส่องสว่างกลางวันยาวดีไซน์โฉบเฉี่ยว ช่วยเพิ่มบุคลิกที่โดดเด่นล้ออัลลอยขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่ ที่เน้นความบึกบึนเหมาะกับการใช้งานทุกรูปแบบและด้านท้ายถูกออกแบบใหม่ พร้อมไฟท้ายเลดทรงทันสมัย ที่สะท้อนถึงความเป็นรถกระบะยุคใหม่อย่างแท้จริง ภายในห้องโดยสารของ Isuzu D-MAX สองพันยี่สิบหก ถูกยกระดับให้มีความหรูหราและสะดวกสบายมากขึ้นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันดีไซน์ใหม่แผงคอนโซลตกแต่ง ด้วยวัสดุคุณภาพสูงหน้าจออินโฟเทนเมนต์ระบบ สัมผัสขนาดใหญ่กว่า สิบสอง นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบ เสียงคุณภาพสูง ที่ให้ประสบการณ์ฟังเพลง เต็มอรรถรสเบาะนั่งถูกออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ ให้รองรับสรีระของผู้ขับ และผู้โดยสารมีฟังก์ชันระบายอากาศและทำความร้อนในบางรุ่นย่อย พื้นที่โดยสารกว้างขวาง และยังคงเน้นการจัดสรรพื้นที่เก็บของให้สามารถใช้งานได้อย่างคุ้มค่า ในด้านสมรรถนะ Isuzu D-MAX สองพันยี่สิบหก มาพร้อมขุมพลังเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบสองขนาดให้เลือกได้แก่เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ลิตร และ สามจุดศูนย์ ลิตร ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ เพื่อให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ลิตร สามารถให้กำลังสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า และแรงบิด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ส่วนเครื่องยนต์ สาม ศูนย์ ลิตร ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า และแรงบิดมหาศาล สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ระบบส่งกำลังมีทั้งเกียร์ธรรมดา หก สปีด และเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด และยังมีระบบขับเคลื่อนให้เลือกทั้งแบบ สอง ล้อ และ สี่ ล้อ เพื่อรองรับการใช้งานที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่บนถนนเรียบในเมืองหรือการลุย เส้นทางออฟโรดที่ท้าทาย ระบบช่วงล่างได้รับการปรับจูนใหม่เพื่อเพิ่มความนุ่มนวลในการขับขี่ในชีวิตประจำวันโดยไม่สูญเสียความแข็งแกร่งสำหรับการบรรทุกหนักตัวรถจึงเหมาะทั้งสำหรับครอบครัวที่ต้องการความสะดวกสบาย และผู้ใช้งานในธุรกิจที่ต้องการความทนทาน และรองรับงานหนัก ด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Isuzu D-MAX สอง พันยี่สิบหก มาพร้อมระบบ เอ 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 รุ่นใหม่ ที่รวมเทคโนโลยีช่วยเหลือผู้ขับขี่ไว้อย่างครบถ้วนเช่นระบบ ควบคุมความเร็วอัตโนมัติ แบบแปรผัน ระบบเตือนการชนพร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือน และช่วยควบคุมให้อยู่ในเลนระบบ ตรวจจับคนเดินถนนและจักรยานกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา รวมถึงถุงลม นิรภัยรอบคันและโครงสร้างตัวถังที่แข็งแรงยิ่งขึ้นเพื่อเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ทุกเส้นทาง สำหรับการทำตลาด Isuzu D-MAX สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในประเทศไทย ช่วงปลายปี สองพันยี่สิบห้า และเริ่มวางจำหน่ายจริงในปี สองพันยี่สิบหก โดยไทย จะเป็นฐานการผลิต และจำหน่ายหลักก่อนที่จะขยายไปยังตลาดต่างประเทศทั้งในกลุ่มอาเซียนออสเตรเลียตะวันออกกลาง และบางประเทศในยุโรป โดยคาดว่าราคาจำหน่ายจะอยู่ในช่วงประมาณ หกแสนห้าหมื่น บาท ไปจนถึง หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาท ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อย และอุปกรณ์เสริมที่ติดตั้ง ด้วยการพัฒนาอย่างครบด้านไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ที่ทันสมัยเทคโนโลยีภายในห้องโดยสารที่ครบครันสมรรถนะเครื่องยนต์ที่ตอบโจทย์ทั้งความประหยัด และพละกำลังระบบความปลอดภัยขั้นสูง และความคุ้มค่าที่เป็นจุดเด่น Isuzu D-MAX สองพันยี่สิบหก จึงถือเป็นรถกระบะที่พร้อมตอบสนองทุกความต้องการของผู้ใช้ทั้งในประเทศไทยและตลาดโลก นี่คือรายละเอียดทั้งหมดเกี่ยวกับ Isuzu D-MAX รุ่นปี สองพันยี่สิบหก หากคุณชื่นชอบการรีวิว รถยนต์ใหม่ๆ และข้อมูลอัปเดตในวงการยานยนต์อย่าลืมกดติดตามช่อง Auto Car Vista เพื่อไม่